สวัสดีเช้าวันหยุดยาวค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากไม่ทันได้ดูหน้าบ้าน อยู่ๆต้นรักก็ขึ้นมาต้นนึงค่ะ คิดจะโค่นออกหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ายุ่งๆบ้างอะไรบ้าง ลืมๆไป กลายเป็นว่าตอนนี้มันมีดอกแล้วค่ะทุกคน ดอกเยอะเหมือนกันนะคะ หลายช่อเลย ใครสนใจอยากจะร้อยพวงมาลัยบ้างคะ เชิญทางนี้ได้มาเก็บไปได้เลยค่ะ <laughs> สวยเลยหน้าบ้านครูแจง วันนี้เชฟใหญ่ของบ้านขุดกระชายแล้วค่ะ คุณพ่อจะทำเมนูอะไรนะวันนี้
ว้าว
เห็นพ่อขุดดินน้องเลยอยากขุดบ้างเหรอครับ ไปขึ้นบ้านกันดีกว่าไป เดี๋ยวไปดูคุณพ่อทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่กันดีกว่า
อันดับแรกนะคะ ก่อนขึ้นบ้าน ก็ต้องล้างดินออกจากกระชายซะก่อนค่ะ ล้างเบื้องต้นเดี๋ยวขึ้นบ้านไปล้างให้ดีกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราจะใช้เป็นปลาโอนะคะ เพราะเนื้อเยอะราคาไม่แพง ตีนไก่เยอะๆเลยค่ะ พ่อแคนชอบ มีตับไก่แล้วก็เนื้อไก่ด้วยค่ะ ในส่วนของไก่ต้องล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ เพื่อดับคาว ตอนนี้พ่อแคนก็ตั้งน้ำแล้วก็เอาสมุนไพรต่างๆลงไปต้มนะคะ ก็จะมีกระชาย ข่า พริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้ด้วยค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ หม้อนี้สมุนไพรดีๆนี่เอง เมื่อน้ำเดือดจัดใส่ปลาลงไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องคนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะคาว ปล่อยให้มันสุกไปเอง ตอนนี้ปลาเสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นมา และเครื่องสมุนไพรต่างๆ ก็ตักขึ้นมาด้วย น้ำในหม้อไม่ทิ้งนะคะ เอาไปต้มไก่ต่อเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องต่างๆที่ตักขึ้นมานะคะ ก็เอามาตำเลยค่ะ พ่อแคนบอกว่าตำด้วยครกจะอร่อยกว่าปั่นด้วยเครื่องค่ะ เมื่อยมือหน่อยแต่อร่อยแน่ค่ะ เนื้อปลาโอที่แกะไว้แล้วนะคะ ก็เอาไปตำด้วยเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตักจากครกใส่ในหม้อเลยค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามชอบเลยนะคะ อันนี้พ่อแคนใส่ไปประมาณ 3 ช้อน เพิ่มความหอมอร่อยกันด้วยผักชีลาวและต้นหอมซอยค่ะ ซอยหยาบๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ลูกชิ้นปลา ลูกกลมๆใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้ลูกชิ้นปลาเดือดค่ะ แล้วก็เติมผักลงไปที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ คนให้เข้ากันให้เดือดอีกสักรอบหนึ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาใส่ตีนไก่วันนี้นะคะ ถือว่าหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ กว่าจะเสร็จเรียบร้อย แต่มั่นใจได้ว่าหอมแน่อร่อยแน่จริงๆค่ะ
Wow.
ใครอยากทานลองไปทำทานกันได้นะคะ เมนูนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ